สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาถักดอกไม้แบบนี้กันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะคะ ไหมซัมเมอร์ซอฟ เบอร์ 16 นะคะ เราจะมี2สีนะคะ สำหรับทำเกสรและกลีบดอกค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์ 4 ขนาด 1.25 มิลค่ะ กรรไกรสำหรับตัดไหมนะคะ และเข็มไว้เย็บเก็บปลายไหมค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการขึ้นโซ่ 6 ค่ะ แล้ว C กับโซ่หลักแรก จากนั้นโซ่ 3 ถัก F ทั้งหมด 16 ครั้ง เมื่อได้ F ครบ 16 ครั้งแล้วนะคะ C บนหัวตัว F หลักแรกค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ 1 X ลงหลักเดิม 2 ครั้งนะคะ เราจะถัก X นะคะ จนได้ทั้งหมด 22 หลักค่ะ เมื่อได้ครบ 12 หลักแล้วนะคะ เราจะทำการ C กับ X หลักแรก โดยการเกี่ยวไหมเพียงเส้นเดียวนะคะ จากนั้นโซ่หนึ่ง C บนหลักถัดไปใช้การเกี่ยวไหมเพียงเส้นเดียวค่ะ โซ่หนึ่ง C บนหลักถัดไป แถวนี้เราจะใช้การเกี่ยวไหมเพียงเส้นเดียวนะคะ เราจะทำโซ่หนึ่งสลับกับการถัก C ไปจนจบแถวเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจน ถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำการ C กับหลักแรกนะคะ หลังจาก C เรียบร้อยแล้ว เราจะเกี่ยวไหมกับด้านหลังนะคะ กับเส้นหลังที่ เหลืออีกเส้นนะคะ แล้ว C อีกหนึ่งครั้ง ตัดไหมนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไป เราจะใช้ไหม เราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ มาใช้ สีขาวนะคะ ทำห่วงเพื่อ เชื่อมต่อไหมค่ะ เชื่อมต่อไหมที่แถวด้านหลังนะคะ จากนั้นโซ่1 X ลงหลักเดิมค่ะ X อีกครั้งบนหลักถัดไป ตามด้วยโซ่15จากนั้นพันหัวเข็มถัก F แทงลงที่หลักที่6นะคะ ถัก F ตามด้วยโซ่1ข้าม1หลักนะคะ แล้ว F โซ่1ข้าม1หลัก F ต่อไปโซ่1 X ลงหลักถัดไปค่ะ และถัก X อีก3ครั้ง จากนั้นตามด้วยโซ่15เราจะทำเหมือนกลีบแรกเลยนะคะ แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่6ถัก F ตามด้วยโซ่1ข้าม1หลักแล้วถัก F นะคะ โซ่1 X ลงหลักถัดไป เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อเสร็จกลีบสุดท้ายแล้วเราจะมีการ X อีกหนึ่งหลักนะคะ แล้ว C กับ X หลักแรกค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป X ตามด้วย T และ F เราจะถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงช่องสุดท้ายนะคะ ช่องนี้เราจะถัก F 7 ครั้งค่ะ เมื่อครบ7ครั้งแล้วนะคะ เราก็ ถัก F ลงหลักถัดไปเลยค่ะ เมื่อเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะ ถัก T และ ตามด้วย X จากนั้น C ระหว่างกลางกลีบค่ะ กลีบต่อไป ก็ทำเหมือนกลีบแรกเลยนะคะ เราจะทำแบบกลีบแรกไปจนครบทุกกลีบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อจบกลีบสุดท้ายแล้วเราจะทำการ C ระหว่างกึ่งกลางกลีบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แถวสุดท้ายเราจะถัก X โดยรอบทุกกลีบเลยนะคะ เราจะถัก X ไปเรื่อยๆจนครบทุกกลีบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถัก X มาจนถึง กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อเสร็จกลีบแล้วเราจะทำการซีกับหลักแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ ตัดไหม เหลือปลายไว้เย็บเก็บงานด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้แน่นแล้วจัดระเบียบกลีบค่ะ ลักษณะที่ได้ของดอกเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกไม้ของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ